นะครับผม จะเป็นคำสั่งที่เช็ค ไอ พี address ของเครื่องเรานะครับผม คือคำสั่งนี้ครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ก็จะเห็นนะครับผม ส่วนตัวเลขตรงนี้ครับผมก็คือ ไอ พี address ของเครื่องของเรานะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ขออนุญาตเคลียร์หน้าจอนะครับ คำสั่งต่อมาครับผม เป็นคำสั่ง ping นะครับผม เป็นคำสั่งที่ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ พิมพ์ก่อนนะครับ ตามด้วยปลายทางนะครับผมที่เราจะไปนะครับ นี่ครับผม เราก็ขอ ถ้าเราจะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่กด Ctrl C ที่คีย์ ที่คีย์บอร์ดมันจะไม่หยุดนะครับ นี่ครับผม มันก็จะอธิบายนะครับผมว่า อ่า ที่ปลายทางเนี่ยมีการตอบกลับหาเรายังไงบ้างนะครับผม ก็จะมีการตอบกลับหาเรามาเป็นแบบ อ่า ข้อมูลประมาณขนาดที่ หกสิบสี่ บิตนะครับผม from คือมาจาก ไอ พี address นี้ครับผม ปลายทางของเราก็คือ ไอ พี address นี้นะครับผม ตอบกลับมาจาก ไอ พี address นี้นะครับผม ด้วยเวลา อ่า นี่นะครับผม millisec ครับผม สอง สอง สี่จุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ millisec นะครับผม ต่อมานะครับผม เป็นคำสั่งนี้ครับ traceroute นะครับผม ตามด้วยปลายทางครับผม คำสั่ง traceroute นะครับผม ก็ enter เลยครับผม นี่ครับผมก็อนุขอรอสักพักนะครับผม ถ้าโปรแกรมเสร็จแล้วก็จะอธิบายให้ฟังนะครับผมว่าคำสั่งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม รอสักครู่ครับผม ครับผม ครับผมก็ตอนนี้คำสั่งได้ทำการรันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม จะมาอธิบายคำสั่ง traceroute นะครับผมว่ามันมีผลลัพธ์มายังไงครับผม คำสั่งนี้ผมจะบอกว่าระหว่างเครื่องเราเนี่ยไปถึงปลายทางตรงนี้นะครับผม ผ่านเราเตอร์อะไรบ้างนะครับผม ก็ มันจะแสดงหน้านี้ออกมานะครับผมก็คืออันดับแรกเนี่ย อันนี้คือ IP address แรกหรือว่าเราเตอร์แรกที่เราผ่านนะครับผม นี่คือ millisec หรือว่าหน่วยครับผมที่ว่าเราผ่านที่เวลาเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เนี่ยผมก็จะเรียงมาเนี่ยผม IP address นี้ก็จะเป็นเราเตอร์ที่ สอง ที่เราผ่านนะครับผม แล้วก็เวลาที่เราผ่านนะครับผมของเราเตอร์นะครับ เราก็จะผ่านมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับผมจนมาถึงเราเตอร์ปลายทางนะครับผมเริ่มไม่ใช่ครับผมจนมาถึงเอ่อปลายทางของเรานะครับผมหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม IP address คือนี้นะครับผม แล้วก็จนมันผ่านแต่ละเราเตอร์นะครับผมแต่ละเราเตอร์ก็จะมี IP address เหมือนที่บอกไว้นะครับผมจนมาถึงปลายทางนะครับผมคือตรงนี้ครับผมด้วยเวลากี่ millisec ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณนะครับผม